รู้จักไหมอาวเล้นยังไงเเฮ้เชึ้งชึ้งชึ้งชึ้เออะต่อไปโอ้งั้นอที่คนีคนนะระชื่ออะไร คอร์ดิโดคอร์ดิโดอ่ะทำไงอ๋อมันบินได้ใช่ไหมเป็นเครื่องบินใช่ไหม่าช้างชื่ออะไรลาลี่ลาลี่ลม จัลล่ามีตะบองด้วยาาเฮ้ยป้าฉลูเหรอรองเท้าไหนอะไรรองเท้าเนกี้เฮ้ยมันกินมาม่าด้วยเหรอลูกมันกินมาม่าอยู่ไหนหอ่อ นั่นเต้นเต้นเหรอลูกชื่ออะไรอะไรอ่ะอ๋อทุ่งุงมาเหรอมันตัวร้ายเหรอมันมาตีบิงไบ้งมันมาหามารีหรือเปล่าไม่ไม่ใช่เหรออ๋อโอเค มันตัวร้ายเหรอลูกมันมีตะบอมาตีพวกเรานะตัดกันมันตัดกัเลกมมมมันน่ตัดลกิอัน้จมานโอ้มาลินจำได้หมดเลยเหรอก

จะเดินเข้าไปหาทุงทุงจริงๆหรอแล้วจริงๆแล้วตัวเล็เดียวตัวเท่าหัวเราเลยสูงเท่าเราเลยนี่เอาไปจับอันนี้ใช่ทุงทุงไหมคะอ่านสืสิแล้วอันนี้ใช่ทุงทุงไหมคะอันนี้คือแมวอ่าแมวภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรแมวแค่ โอเคอ่ะตัวต่อไปอันนี้ตัวอะไรคะตัวอเจือแคทแคทอ่าถือภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะไม่มีอะไรอ่ะอ่านี่หรอตัวอะไรคะคาปูชิโน่แล้วสีเหลืองๆนั่นน่ะสีเหลืองๆนั่นตัวอะไรน่าไปหยิบมาสิ